ก่อนเราจะเริ่มรีวิวเจ้าตัวเครื่องทำกาแฟตัวนี้นะครับ ก็เรามาดื่มกาแฟกันสักแก้วก่อนนะ ตอนนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงนะ เหมาะมากเลยกับการดื่มกาแฟตอนเช้านะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็เอาตัวกรองตัวนี้ออกมาก่อนเนอะ นี่แบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวเมล็ดกาแฟครับที่ลุงแมวเพิ่งไปขอคุณภรรยาซื้อมาเมื่อวานนะครับไทยอาราบิก้าเขาบอกว่าเป็น medium dark นะ ลองดูว่าเป็นยังไง ในนี้ประมาณ สองร้อย กรัมนะครับ อ๋อ นี่นี่นี่อ้าวเขามีซิปอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว นี่ นี่นะฮะ ในทุกเช้าแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนดิบและคนขี้เกียจนะ เราก็เอาเทลงไป แบบนี้เลย โดยที่กะเอาด้วยสายตา เพราะลุงมารู้ว่าถ้าเกิด เอ่อ ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ มันจะประมาณ สิบห้า กรัม เดี๋ยวลุงมาจะได้อยากได้สัก ยี่สิบ นะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการบดแบบละเอียดนะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ โอ้ อืม ความเด็ดของมันก็คือว่าพอเราตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับ แล้วเรามาทำแบบนี้นะ เอากาแฟออกมาจากถุงมันหอมมาก หอมจริง <laughs> ถ้าท่านผู้ชมชอบชอบดื่มกาแฟนะ ได้กลิ่นแบบนี้ตอนเช้านะครับ ก็จะรู้สึกแบบว่ามันโอเคมากนะ อ่ะ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาเป็นแม่เหล็กนี่ใช่ไหมก็ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ นี่ เสร็จปุ๊บเราก็เอานี้วางลงไปเลย ป๊าบ นี่ เท่านี้เองนะ นี่นะครับ วางไปแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาแปะเข้าไปเพราะมันเป็นแม่เหล็กใช่ไหมแกร็บนะ จากนั้นเนอะเราก็โหมดนะ ลงมาจะเอาเป็น ไม่เอาเป็นเลกูล่าครับ นี่มันสามารถปิดตรงนี้ได้ เดี๋ยวเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อยนี่ อ่านี่มันก็จะมีโหมดให้เลือกเยอะแยะเลยเนาะ นี่ จุดเริ่มต้นนะครับ ก็ถ้าเอาเข้มๆแบบเราเนี่ยนะ ก็เอาเป็น concentrate ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงนี้นะ นี่ ปั๊บ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะมีว่าเมล็ดกาแฟของเราเนี่ยจะเอาเลเวลไหนนะครับ แล้วก็เอ่อเมล็ดกาแฟเมื่อกี้เนี่ยกี่กรัมนะ ลุงแมวน่าจะสักประมาณ ยี่สิบ กรัมได้นะครับ ต้องไม่ลืมเอากาแฟแก้วอะไรก็ได้นะครับ รองกลางด้วยนะ เสร็จปุ๊บกลับมา อ่า ยี่สิบ กรัมนะ เรียบร้อยมา แล้วก็เขาบอกว่าจะบลูไหมนะ ใช้เวลา หก นาทีนะครับ ในการที่จะทำกาแฟให้เรา อ่ะ เรามาดูว่ามันจะเป็นประมาณไหนเยอะแค่ไหน จัดไปครับ นี่ไง it's cold brew ไปละ ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะทำอุณหภูมินะครับ ให้ขึ้นไปสูงไปที่ ห้าสิบ แล้วเขาบอกอาจจะไปถึง เจ็ดสิบ นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะ ตอนนี้เขาเรียกว่า blooming ไง มันจะมี process อยู่เห็นไหม สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้นะ คือท่านผู้ชมจะได้กาแฟ เฮ้ย มันเริ่มหยดลงมาแล้ว เห็นปะ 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 มันจะมีหยดหยดมานะ สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้นี่คือท่านผู้ชมจะได้กาแฟที่มัน เป็นกาแฟ เย็นเลยนะครับผมไม่ต้องใส่ น้ำแข็งนะ ก็สามารถดื่มได้เลย ระหว่างนี้ตัวเครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับผมเสียงเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเงียบพอสมควรนะ อารมณ์คล้ายๆกับเราเปิดเครื่องฟอกอากาศเบอร์ที่แบบเป็น sleep mode ต่ำๆอะครับ คือจะได้ยินแค่เสียงพัดลมแบบต้องนั่งใกล้ๆขนาดนี้ถึงจะได้ยินนะครับ ถ้าเกิดห่างออกไปไกลเนี่ยก็ไม่ได้ยินหรือว่าถ้าได้ยินเนี่ยก็เป็นอารมณ์เหมือนที่ลุงมาบอกนะเหมือนเสียงพัดลมเครื่องฟอกอากาศแบบต่ำๆมากๆนะครับ แล้วก็อาจจะได้เสียงของน้ำที่มันหยดลงมานะครับ ตรงนี้นะ อ่า แล้วตอนนี้น้ำที่หยดลงมาเนี่ยเขาบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ห้าองศาหมายความว่าไงใช่ไหมหมายความว่าท่านผู้ชมจะได้กาแฟเย็นออกมาเลยนะครับ cold brew นะ ก็คือเป็นสกัดเย็นออกมานะ นี่คือเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ <coughs> เนื้อกาแฟ ที่ประมาณนี้นะ แต่อย่างที่บอกว่าอันนี้คือเขาบอกว่าเป็นสายแบบเข้มๆเลยนะ เพราะลุงมาเลือกโหมดเป็น concentrate นะนี่ แบบนี้นะครับ อันนี้คือเนื้อกาแฟที่ได้ ถ้าเกิดเป็นโหมด concentrate นะ ก็คือน่าจะเข้มมากๆ แล้วลองมาชิมว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อืม อืม คือ ต้องบอกก่อนว่าลุงแมวเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนของแบบกาแฟสาย drip นะ หรือว่ากาแฟสายที่มันเป็นคล้ายๆกับใช้พวกเอ่อเป็น slow bar coffee อะไรเงี้ย เออลุงแมวไม่ได้เป็นสายอันนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าพอชิมเนี่ยมันก็จะได้กาแฟแบบรสชาติ เข้มๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะออกนุ่มๆนะ อ่ะมันก็เป็นอีก feel หนึ่งนะครับ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ อืม ความ คือความเข้มเนี่ย ต้องเข้มแน่นอนเนอะ หมดเลย <laughs> เฉย แล้วก็พอเราจะทิ้งนะครับ มันก็แค่ดึงตรงนี้ออกมา อันนี้คือตัว เอ่อ เมล็ดกาแฟนะ ที่ถูก ทำไปแล้วนะครับ แล้วเราก็แค่ดึงตรงนี้ออกมา นี่นะครับ เราก็ดึงตรงนี้ออกมาแล้วเอาไปทิ้งได้เลยนะ ป๊าบ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเอาเนี้ยจริงๆเอาไปล้างก็ได้ ถ้าขี้เกียจก็เงี้ย ปั๊บ ทิ้งเก็บไว้ ก็คือจบกระบวนการของการทำ เอ่อ กาแฟหนึ่งแก้วเลย ถามว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะ ก็ต้องบอกว่ามันก็ให้สไตล์แบบคล้ายๆเป็นรสชาติแบบ cold brew อ่ะ คือในโทนของมันเองจากที่ลุงแมวกินกาแฟ แต่ต้องบอกว่าลุงแมวแบบเป็นไม่ได้แบบเป็นแบบกูรูด้านกาแฟนะ มันก็จะมีรสชาติต่างๆตามสไตล์ cold brew เลยครับ ถ้าก็คือมันก็จะ เบาๆหน่อยนะแบบมีความนุ่มๆหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะมีความเข้มข้นของกาแฟอยู่อันนี้ก็ยังได้อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะคล้ายๆเป็นกาแฟดริปอะถ้าในอีกแนวนึงเนาะแต่ลุงแมวก็ คุ้นกับตัว cold brew ประมาณหนึ่งเพราะว่าน้องสาวที่ทำอยู่เนี่ยเขาเรียก moka pot นะที่น้องสาวเปิดอยู่หน้าบ้านนะครับก็น่าจะเป็นสไตล์คล้ายๆกันอันนี้เท่าที่ลุงแมวเข้าใจนะคือมันจะเป็นอารมณ์แบบไม่ได้ใช้เครื่องแบบเข้มข้นมากอะไรเงี้ยเออทั้งที่ตัวนี้ก็เป็นเครื่องนะแต่ว่าพอเป็นเครื่องแล้วมันก็ เอ่อทำออกมาแล้วก็ให้ feel แบบนั้นอยู่นะครับคล้ายๆเป็นกาแฟทำมืออ่ะถ้าพูดง่ายๆนะอาจจะมีความประณีตเข้าไปถ้าท่านผู้ชมชอบอารมณ์แบบ cold brew นะทีนี้เราย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ Brezi เนี่ยนะครับแบรนด์ Brezi เนี่ยเขาส่งตัวเครื่องทำกาแฟตัวนี้มาให้ลุงแมวลองแต่ก่อนปีใหม่นะแล้วก็ลุงแมวใช้ดื่มได้สักประมาณ สี่ห้า แก้วแล้วนะครับลอง test ต่างๆใดๆดูนะเครื่องทำกาแฟแบบ cold brew นะที่ ใช้งานได้ง่ายนะครับสะดวกง่ายเนะตั้งแต่แกะกล่องมานะครับพอเราแกะกล่องมาถ้าแบ่งง่ายๆนะครับตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นตัวเครื่องเองใช่ไหมตัวที่ใส่น้ำนะครับซึ่งใส่น้ำเนี่ยก็สามารถถอดเอาไปล้างได้นะครับท่านผู้ชมสามารถจะเปิดฝานะแล้วก็เติมน้ำจากข้างบนก็ได้นะครับหรือว่าจะถอดตัวที่ใส่น้ำเนี่ยไปเติมน้ำเองเลยก็ได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนที่เป็นตัวที่กรองกาแฟนะตรงนี้ก็คือเราเป็นแม่เหล็กนะครับสะดวกง่ายมากนะเป็นสแตนเลสแล้วก็เป็นแม่เหล็กเพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถดึงออกไปล้างได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ตัวฐานรองอ่ะก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะถ้ามันสกปรกนะเราก็สามารถเอาไปล้างได้เลยนะครับถอดล้างได้หรือแม้แต่ตัวโลโก้เอง Brezi เนี่ยนะ Brezi เนี่ยก็สามารถเอาไปถอดล้างได้เหมือนกันนะเป็นหนึ่งในเครื่องที่ล้างง่ายมากเลยนะครับไม่ต้องถอดอะไรเยอะนะชิ้นส่วนมันมีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับโดยที่ตัวเนี้ยเขาก็จะให้อะแดปเตอร์ที่เสียบกับตัวเครื่องที่อยู่ข้างล่างนะเพราะนั้นเนี่ยระหว่างที่เราใช้งานก็ไม่มีความเสี่ยงในการที่จะไปโดนสายไฟอะไรได้ง่ายนะครับตัวสายไฟเนี่ยก็ต่อไปที่ตัวเป็น power brick นะแล้วก็ต่อไปที่เสียบนะครับผมก็สายไฟก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่ยาวมากนะที่ให้มานะครับแต่ก็เอ่อก็เพียงพอนะในการที่ set up เช่นตอนลุงแมวถ่ายเนี่ยลุงแมวก็ set up วางไว้ข้างหลังเนี่ยนะก็สามารถวางได้วางที่โต๊ะทำงานอะไรเงี้ยนะแล้วก็ข้างล่างมีต่อปลั๊กพ่วงนะครับหรือว่าต่อเสียบปลั๊กอะไรเงี้ยก็พอไหวนะไม่ได้ยาวมากแต่ก็ไม่ได้สั้นมากนะครับก็ยังพอเอาเสียบอะไรได้แหละในเชิงการ ควบคุมก็อย่างที่บอกนะครับเขาก็จริงเครื่องเนี่ยสามารถชงชาก็ได้นะชงกาแฟก็ได้นะครับโหมดที่เป็นเอ่อ default เลยที่เป็น regular นะครับเขาเรียกว่าโหมด cold brew นะอันนี้คือ cold brew เลยนะถ้าเกิดใคร คุ้นเคยนะครับ ก็ดื่มตรงนี้ได้มันก็จะได้ปริมาณกาแฟที่เยอะหน่อยนะ แต่ว่าลุงแมวก็สาย concentrate นะ ขอเข้มๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ได้ใช้โหมดตัวนี้เป็นหลักเนะแล้วก็จริงๆเนี่ยมันยังมีโหมดตัว slow drip นะครับ แต่ตรงนี้จะใช้เวลานานสำหรับลุงแมวเองเนี่ยหลักๆเนี่ยก็ใช้เท่าที่ลองใช้มาก็ใช้อยู่ สาม โหมดนะ ก็คือ regular นะครับ ก็คือเอ่อเป็นโหมด cold brew นี่แหละ มันจะประมาณ สิบ กว่านาทีนะ อันนี้ก็อันหนึ่ง แล้วก็โหมดที่เป็นโหมด concentrate นี่ใช้เป็นประจำ เพราะว่าไม่อยากรอนะ แล้วก็ชอบกาแฟเข้มนะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีโดยประมาณนะครับ แล้วก็โหมดที่เป็นชาเนี่ยก็เกิดซื้อชามาลองก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะอ่ะก็ใช้อยู่ประมาณ สาม โหมดนะ ก็แต่จริงๆถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ เพราะว่าเราก็เลือกโหมดใช่ไหม แล้ววิธีการเลือกโหมดเนี่ยก็ใช้แค่ตัวนิ้วนะครับ เลื่อนตรงเครื่องตรงเนี้ยนะ เป็น หมุนๆนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยมันง่ายง่ายมากเลยนะ หมุนเนี่ยก็สามแล้วก็ตอบสนองได้ดีนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะเป็นแบบไหน แล้วก็กดตัวทัชสกรีนนะที่ตัวหน้าจอเท่านั้นเองนะครับ ผมก็สามารถเลื่อนไปได้ง่ายมากง่ายมากนะ อันนี้ก็มีอีกอันนึงน่าสนใจนะ คือตอนที่ลุงแมวทำลุงแมวนั่งเครื่องใกล้เครื่องกาแฟใช่ไหมก็ไม่ได้อาจจะคุ้นกลิ่นมาแล้วตอนแรกมันก็หอมอยู่นะ แล้วก็สักพักมันก็จะค่อยๆเฟดไปใช่ไหมแต่ว่าคุณแฟนเนี่ยเมื่อกี้ไปให้ข้าวกระต่ายนะ แล้วก็เดินขึ้นมาคุณแฟนก็บอกเลยว่าโอ้กลิ่นอโรมาของกาแฟเนี่ยมันหอมมากนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความเด็ดนะหลังจากถ่ายเสร็จนะครับ คุณภรรยาก็บอกว่าหอมกาแฟมากนะ ก็เลยขอมาทำให้ลุงแมวก็จะทำให้อีกแก้ว คือมันก็จะได้พวกกลิ่นพวกนี้นะครับ ลองจินตนาการว่าในเช้าทุกวันท่านผู้ชมตื่นมาแล้วมีกลิ่นกาแฟ รับท่านผู้ชมในทุกวันนะ ก็พร้อมทำงานพร้อมสดชื่นนะ พร้อมไปกันต่อ โอ้กาแฟก็จะตรงนี้ก็เย็นอยู่แล้วนะครับ จับนี่คือเย็นเลยนะ ก็สามารถดื่ม ถามว่าลองใช้มาแล้วเป็นยังไงบ้างเนอะในสายตาของคนทั่วไปนะครับ ที่ชอบดื่มกาแฟในทุกวันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นความจริงนะลุงแมวสั่งกาแฟไว้ท่านผู้ชมคงเห็นถ้าติดตามเนอะลุงแมวจะสั่งกาแฟไว้แบบเยอะมากเลยนะครับ เช่นแบบไปร้านกาแฟทีก็สั่งแบบสิบขวดเนี่ยนะ แล้วก็มาดื่มเอ่อมาดื่มกันแบบทิ้งไว้เลยในตู้เย็นน่ะดื่มมันละประมาณสามแก้วนะ ถ้าเกิดสั่งน้องสาวก็เหมือนกันนะครับ น้องสาวเปิดร้านกาแฟมาที่เคยเล่าเนาะ อันนี้ก็ขอเขาทำให้นะ แล้วก็ใส่ตัวเอ่อขวดนะ เขาจะใส่ขวดแบบ ขวดแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็ลุงแมวก็แกะแล้วก็เทดื่มในทุกวันเนอะซึ่งแน่นอนว่าแรกๆมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าพอลองคิดถึงวันที่สามวันที่สี่อ่ะมันก็จะเริ่มเสียรสชาตินะ แต่ว่าจะให้เราสั่งเป็นแบบทุกวันเงี้ยเราก็ขี้เกียจเหมือนกันนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อมันมีตัวนี้มาเนี่ยมันก็มีข้อดีมันก็คือการมีเครื่องทำกาแฟอยู่ที่บ้านนั่นแหละนะ แต่ว่าเป็น cold brew ข้อดีของมันก็คือว่า ท่านผู้ชมก็จะได้ดื่มกาแฟที่มันแบบสดในทุกวันนะครับ แล้วก็ให้ประสบการณ์ ฟินฟินชิลๆประมาณหนึ่งถ้าเกิดชอบทำนะก็คือว่าเราก็ต้องเอาเครื่องทำเอ่อเอาตัวเมล็ดกาแฟออกมาใช่ไหมเอาใส่ในตัวกรองนะแล้วก็กดเลือกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันคัสมัน customize ได้ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ชอบด้วยว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับปรับขึ้นปรับลงเล่นกับตัวเมล็ดกาแฟละเอียดได้เลยก็สนุกดีเหมือนกันนะสนุกดีเหมือนกันนะครับถามว่าต้องรอไหมก็ไม่ต้องรอนะเพราะว่าเราสมมติเราเซตไว้ห้านาทีใช่ไหมเราก็เซตเสร็จนะแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นนะห้านาทีจริงๆตอนเช้าตื่นมาก็สั้นแป๊บเดียวนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเสียงเนี่ยมันก็ไม่ดังนะครับก็ลุงแมวสามารถที่จะ เอ่อทำเนี่ยแล้วก็คุณแฟนยังนอนหลับก็ยังสามารถที่จะทำกาแฟได้นะมันเสียงมันไม่ดังขนาดนั้นเนอะอืมก็ถือว่าโอเคนะถือว่าเป็นประสบการณ์อันนึงที่น่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบดื่มกาแฟสาย cold brew อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะโอเคเลยนะเพราะฉะนั้นในภาพรวมก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ถอดล้างอะไรก็สะดวกทีเดียวนะสำหรับคนที่อยากได้เครื่องทำกาแฟอารมณ์เหมือน cold brew นะครับก็ไม่ได้ติดอะไรนะลุงแมวจะติดอยู่เรื่องเดียวก็คือเอ่อตัว power brick เนี่ยนะครับตัวสายไฟเนี่ยลุงแมวว่าเขาสั้นไปหน่อยนะพอสั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมมันก็เลยทำให้การติดตั้งการวางตัวเขาเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเท่านั้นเองนะคือเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายไฟเฉยก็จะไม่รู้สึกนะแต่ว่าพอมันเป็นตัวคล้ายๆเป็น power brick อ่ะมีก้อนที่แบบคอยตัดไฟอันนี้เข้าใจนะเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเพื่อความปลอดภัยเนอะแต่ว่าถ้าสายมันยาวกว่านี้อีกสักเท่านึงเนี่ยมันก็จะสะดวกขึ้นนะแต่ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องจะเรียกว่าจุกจิกไหมอาจจะเรียกว่าจุกจิกนิดนึงนะก็มันทำให้ install ยากขึ้นเท่านั้นเองลุงแมวขอบคุณทาง Brezi ด้วยนะครับที่ส่งตัวเครื่องทำกาแฟตรงนี้มาให้ลองใช้นะครับใครใช้กาแฟรุ่นนี้อยู่นะแล้วเป็นยังไงบ้างนะหรือว่าใครมีประสบการณ์การดื่มกาแฟแบบไหนยังไงนะก็บอกกันมาได้นะลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับเจอใหม่วันถัดไปนะขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับ